ส่งงานครับ Accord จี แปด สองจุดสี่ นะครับ ล้อ สิบแปด นิ้ว ล้อกว้างด้วย คันนี้จัด remap ครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะครับ คันนี้มาจูนนอกสถานที่นะ อยู่บ้านบึงชลบุรีครับ ก็มีค่าเดินทางนิดหน่อยครับ ไม่ได้บวก <laughs> ไม่ไม่ได้บวกแพงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันเล็กน้อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะ จี แปด สองจุดสี่ นะครับ รอบเดินเบาสูงอยู่แล้วนะครับ แต่เวลาใส่เกียร์รอบมันจะตกนะ เป็นเรื่องปกติของโรงงานนะครับ เป็นไง เป็นไง นิ่งกริบ คันนี้ อ่า ลิ้นปีกสกปรกนะครับ ถ้าล้างลิ้นปีกก็นิ่ง รอบไม่มีตกแน่นอนนะครับ โอเค ก็พอใส่เกียร์แล้ว เอ้ย พอปั๊บรอบแล้วไม่ได้ใส่เกียร์ อันนี้ใส่เกียร์นะครับ เกียร์ดีนะ นิ่งสนิทนะครับ ไม่สั่นเลยนะฮะ ก็โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ส่วนของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ไม่มีนี่คือมโนจูนล้วนๆเลยนะครับ ก็คันนี้ใช้โซฮอล์เก้าห้า ปรับจูนก็ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับพี่ใหญ่ Accord สองจุดสี่ นะครับ Gen แปด ล้อ สิบแปด นิ้วล้อกว้างด้วย เดี๋ยวรอพี่เขาไปสักระยะหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวไปชนโป้งป้างโป้งป้างแล้ว <laughs> โอเค คันนี้มาจูนที่บ้านบึงชลบุรีนะครับ บวกค่าเดินทางนิดหน่อย ไม่แพงหรอกครับ บางทีท่านเดินทางมาหาผมที่เสรีไทยหรือของเจ็ดนะครับ ก็ค่าเดินทาง ค่าน้ำมันน่าจะแพงกว่าที่ผมคิดนะ โอเค เปิดแอร์นะครับ นี่ เกียร์ดีนะครับ เรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ จี แปด สองจุดสี่ นะครับ น้ำมันโซฮอล์เก้าห้า นะ อันนี้ไม่มี catalytic ด้วยนะครับ โอเค ป้าย ออกเกียร์ดีนะครับ ดูรอบฟาดซะก่อน โอ้ย เป็นยังไง ขึ้นเนินด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเคยกก่อน ทั้งพี่มอเตอร์ไซค์ทั้งพี่เบิ้มคันเมื่อกี้เลยฮะ <laughs> โอเคก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะครับ ทั้งที่ล้อ สิบแปด หรือล้อ สิบเจ็ด นะครับ รถที่ยังไม่เคยจูนนะ ลองดูว่าเป็นยังไงแตกต่างจากรถท่านไหมนะครับ มีอะไรที่แตกต่างไปบ้างนะครับ ก็สำหรับพีจูนนะครับ รับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ งานแก้ remap จากที่อื่นก็ สามพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมานะ ผมจัดให้ได้หมดนะครับ อ่าโตโยต้านะครับ สายเบนซินนะครับ Vios Yaris นะครับ Altis Camry ได้หมดครับ ทักมาก่อนว่ารุ่นไหน ทักมาถามมาก่อนครับ คันละ สามพันห้าร้อย เหมือนกัน มีอุปกรณ์มี เอ เอฟ ไอ band มีอะไรทุกอย่างครบเหมือนกันจูนเหมือน Honda เดะทุกอย่างครับ อ่ะ ผมรับทำโตโยต้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ แต่ผมไม่ค่อยได้รับลูกค้า ผมไม่ได้ค่อยได้หาลูกค้าโตโยต้าเท่าไหร่เพราะ ผมเน้น Honda เป็นหลักนะครับ แต่โตโยต้าผมก็จูนให้ได้ครับ รับประกันการันตีผลงานครับ จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีเหมือน Honda ทุกอย่างครับนะฮะ ก็พี่จูนอยู่เสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม ครับ อยู่หน้าปากซอยนะ อ่ารั้วสีน้ำเงินนะครับ บริการตั้งวาล์ว service maintenance ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ กรองอากาศหัวเทียน จูนกล่องมีครบนะครับ ครบวงจรนะฮะ อีกที่หนึ่งก็ลำลูกกาคลองเจ็ดครับ อันนี้รับทำที่หน้าบ้านครับ อ่า ก็ที่คลองเจ็ดก็จะรับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ ไม่รับงาน service maintenance ทั่วไปนะครับ ถ้าจะทำพร้อมตั้งวาล์วด้วยก็รบกวนเข้าที่เสรีไทยนะฮะ พีจูนนะครับ ค้นหาได้ทั้งสามสามช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ ค้นหาคำว่า P จูน Remap Honda นะครับ เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเค วิวสวยดีนะ โอเค งั้นก็วันนี้ส่งงานครับ ขอบคุณนะครับ